มันมีประเด็นหนูกับอีกคนหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีอะไรหรอกแต่หนูคิดว่า หนูอ่ะมีอะไรแบบคุยกันเนี้ยแต่กับคนเนี้ยไม่เห็นเขาพูดนะรู้แต่ add เฟซมาแต่คือไม่ได้คุยไม่เคยคุยเลย ไม่เคยรับไหมได้รับ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับเณรน้อยวัดเส้าหลิน
เนี่ยแอดด้วย แต่โอ๊ตตายแล้วนะตอนนี้ศพของโอ๊ตค่ะญาติตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดจอมสุทธาวาสนะคะ
เณรน้อย อร่อยไหมลูก
แม่ของโอ๊ตบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยโรงพยาบาลติดต่อมาว่าเป็นญาติคนตายหรือเปล่าพอได้ยินว่าญาติคนตายตกใจเลยอ่ะ
ให้แม่ชิมด้วย ให้แม่กินด้วยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
คนก่อเหตุก็ขออภัยเป็นน้านะไม่ใช่แม่เป็นน้าของโอ๊ตนะคะ
ได้ครับมา ป้อนแม่หน่อยครับ ใจดีจังเลย
ก็บอกว่า
น้องก้าใจดีจังเลย
คือที่ว่าโอ๊ตแชทเฟซไปหาเมียคนก่อเหตุน่ะ
ป้อนแม่หน่อย
มันเป็น
งงอ่ะ
ป้อนแม่หน่อยครับ
ไม่คิดว่าเรื่องแค่นี้มันถึงขั้นต้องฆ่ากันตายเลยเหรอ
โอเค
โอเค
น้ามองว่ามันอาจจะมีเรื่องอื่นบวกๆมาด้วยหรือเปล่าที่ผ่านมาจอร์จไม่เคยมาหาที่บ้านเลยนะ
ยัมมี่ ยัมมี่
น้องก็
มีแต่โอ๊ตหลานชายนี่แหละที่เป็นคนไปหาเพราะเขาเป็นเพื่อนกัน
น้องก้ามั่ง อ
โอ๊ตถามนะก็
ร่อยจังเลย
โอ๊ตก็มันก็คนดีคนนึงอ่ะมันก็จะมีอารมณ์ร้ายบ้างแหละแต่ก็ไม่เคยเห็นโอ๊ตทำร้ายใครก่อนเลยยังไงทางญาติจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
จะหลบไปไหน น้องจะหลบแม่ทำไม
ไม่ทราบว่าเขามีเรื่องอะไรกันผิดใจกันอะไรมา เรื่องร้ายหรือไม่ร้ายเราไม่รู้ แต่อยากถามว่าทำไมถึงลงไม้ลงมือถึงขั้นตายเลยถึงจะมี
อร่อย อร่อยมากครับ
โยค่ะ
ร้ายมั่งแต่เขาก็ดีกับ
ไปดูสิ
คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านนะคะ
ไปดูวิดีโอพ่อตัดผมให้น้องสิ
บางครั้งเขาก็ดีค่ะบางครั้งเขาก็ร้าย
ดูกับพ่อเร็ว
ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายค่ะ ให้กฎหมายเขาก็ทำถึงที่สุด
ไม่เหยียบนะครับ
ศพของโอ๊ตนะญาติบอกว่าจะ
น้องไม่เหยียบนะครับ
ฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้เลยค่ะส่วนจอร์จก็จะถูกฝากขังวันพรุ่งนี้เหมือนกัน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีคนถูกยิงตายฮะผู้ชายคนนี้เคยเปรยๆพูดกับแม่ว่าแม่วันหนึ่งผมคงต้องตายก่อนแม่นั่นแหละ
อร่อยมากๆเลยครับ
แล้ววันนั้นก็มาถึงครับเจอคู่อริฮะกะว่าจะมาคุยและเคลียร์กันแต่ฝั่งนู้นชักปืนออกมายิงหมดโม่เลย
อร่อยจังเลยครับ น้องง่วงหรือยังครับ
ไปดูภาพจากวงจรปิดแล้วก็นาทีที่เสียงปืนดังอย่างต่อเนื่องฮะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
น้องก้าง่วงยังลูก ง่วงไหม ง่วงไหม
ปิดไฟ
วงจรปิดวันนี้นะฮะ2 มีนาคมช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณ 7:08 น.ตามเวลาที่ปรากฏบนหน้าจอครับการมีเสียงปืนดัง 5 นัดชุดแรกหลังจากนั้นชุดที่2ฮะดังอีก2 นัด
ช่างเถอะ
ต่อมา 7:09 น.นะครับ
ทำไมต้องใช้มือครับมีช้อนอยู่
หลังเกิดเหตุเนี่ย ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปพร้อมกับปืนคือภาพนี้ฮะ บิดรถไปด้วยความเร็ว ตำรวจในพื้นที่สภ.
มารยาทที่แปลกๆขอเป็นช่างเถอะ
รัตภูมิครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายที่บ้านพักหลังหนึ่งก็ไปตรวจสอบ บ้านหลังดังกล่าวพบศพนายชำนาญ
อะไร
ป้อนพ่อด้วย
อายุ 35 ปีนอนตายอยู่หน้าบ้าน
ให้พ่อเก่งกินด้วย
ถูกยิงด้วยปืน .38 ลูกโม่4
ให้พ่อเก่งกินด้วยครับ
นัดเข้าหัวลำตัวมือและแขนขวาครับ
ใจดีจังเลย
คนก่อเหตุนั้นเป็นหนุ่มรุ่นน้องครับอายุ30 ปีชื่อวรายุทธก่อเหตุเสร็จแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปก่อนตัดสินใจ
แปรงฟันด้วยนะ
อร่อยมากจังเลย
มอบตัวกับตำรวจ ยอมรับกับตำรวจว่าผมเป็นคนยิง
<laughs> อร่อยมากจังเลยเหรอ
แล้วปืนน่ะอยู่ไหนของกลางอ่ะปืน .38 โยนทิ้งในลำห้วยหลังบ้านเขาอ้างแบบนี้นะครับนี่วินาทีตอนที่มามอบตัวกับตำรวจที่โรงพัก
ซื้ออีกไหมครับ น้องจะซื้ออีกไหมครับ
นายวรายุทธคนก่อเหตุอ้างว่า คือก่อนเกิดเรื่องเนี่ยเขาขี่รถออกจากบ้านจะไปซื้อของ
ค่ะ
ระหว่างทางไปเจอกับผู้ตายซึ่งเคยมีเรื่องกันก่อน เลยจอดรถเพื่อจะไปเคลียร์กับปัญหาที่มันค้างคา ปมเหตุความบาดหมาง ก่อนหน้านั้นฮะ เขาอ้างว่าตัวของผู้ตายเคยใช้มีดพระไปไล่ฟันเขาถึงในบ้าน
1 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีคนดูเลย
เพราะฝั่งของผู้ตายตอนนั้นที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ไม่เอาไปแชร์หน่อยดิ
อ้างว่า วรายุทธ ที่ก่อเหตุยิงเขาเนี่ยนะฮะ เมายา
พรุ่งนี้น้องไปซื้ออีกไหมครับ
เคยโดนใส่ร้ายว่าเมายาแล้วก็มีเรื่องมีราวกระทบกระทั่ง
พรุ่งนี้น้องไปซื้อไข่ที่เซเว่นอีกไหมครับ
เขาอ้างแบบนี้นะฮะ ดังนั้นพอมาเจอกันรอบนี้เมื่อเช้าก็เลยว่าจะ
ไปไหม
ไปครับ
ไปเคลียร์ซะหน่อย
ไปครับ ให้ใครพาไป
ฝั่งหนึ่งใช้มีดพระจะมาไล่ฟันเขา
ให้ใครพาไปซื้อครับ
ฝั่งของนายเลยถอยหนีและชักปืนออกมากระหน่ำยิงลูกโม่
ให้ใครพาไปเซเว่นครับ ให้ใครพาไปซื้อไข่ดีนะ
จ้าเจ๊ด้วย